หลักของฟุตบอลไทยตอนนี้ และผมเรียนว่ามันจะเป็นปัญหาหลักที่จะที่สโมสรนั้นว่าคุณถูกฟ้องด้วยอย่างนี้แล้วนะฮะมันจะเป็นลักษณะคือด้วยทางวินัยของนักเตะที่ไปกล่าวหาว่านักเตะเหล่านั้นมีผิดวินัยหรือเปล่าใช่ไหมครับที่ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า disciplinary เนี่ยเป็นเรื่องวินัยแต่เป็น status player หมายถึงว่าไปเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผลนะครับแต่ถามว่า
มีการพูดคุยกันตั้งแต่แรกว่าไม่มี นะครับเราก็ได้มีการชำระให้กับนักกีฬาได้ทำเรื่องเข้ามานะครับทางให้กับทางทนายความนะครับหรือว่าทางสมาคมเนี่ยว่าจะทำอย่างไร เราได้มีการตอบหนังสือไปทางฟีฟ่าเนี่ยตั้งแต่
ทั้งหมดนี่เป็นลักษณะเดียวกันนี้หมดเลยครับที่นักเตะไปฟ้อง
ไม่ตอนนี้ร้องมาคือเมืองทองกับชลบุรี นะครับซึ่งท่านก็ทราบดีอยู่ว่าทั้งสองสโมสรเป็นสโมสรใหญ่แต่การตัดสินก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนบอกว่าเอาไอ้คนรุ่นใหม่หรือไอ้รุ่นเก่ากลับมาเนี่ยผลการตัดสินมันก็ค้านสายตาคนดูอยู่ดีถูกไหมครับตรงนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมจะนำเรื่องกรรมการเนี่ยเลยแต่นี่หน้าที่ตอนนี้ก็คือว่าพอรับเรื่องหรือใจผมเนี่ยอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนว่า ผมยังไม่อยากให้เอาไปเขียนว่าผมคิดว่าประมาณการเป็นตัวเลขไปก่อนอย่าไปเอายกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าผมกำลังจะบอกโคราชเป็นสโมสรใหญ่เนี่ยโคราช FC เนี่ยผมจะข้อจริงมาให้ท่านทราบว่าโคราชเนี่ยมันถูกนักเตะชื่ออะไรฟ้องแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันจะได้รู้สึกว่าเป็นทางการเล่นหรือสนับสนุนที่สองเนี่ยแล้วมันจะมาแทนทั้งหมดได้ยังไงถูกไหมครับฉะนั้นปัญหาเนี่ยเรากำลังรับทราบว่าเงื่อนไขต่างๆที่การกีฬาเห็นว่าตรงนี้ยังไม่ได้เนี่ยเราจะนำแต่ผมไม่ได้ทำให้ปลวกแดงเองผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าผมไม่ได้ทนายความของสโมสรปลวกแดงระยองยูไนเต็ดถูกไหมครับฉะนั้นเมื่อกี้น้องถามดีมากว่า ยังไงก็ไม่ได้ตาม